จำหน่ายของเล่น ดี เอ็กซ์ เซนไต ไรเดอร์ อุลตร้าแมนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม ก็กราบสวัสดีครับผม พีคทอยมาแล้วจ้า ร้านจำหน่ายของเล่นมือสองครับผม จำหน่ายของเล่น ดี เอ็กซ์ เซนไต ไรเดอร์ อุลตร้าแมนครับผม ดูได้ถามได้เลือกได้ครับผม ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะจ๊ะ ฝากลูกฝากหลาน ฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยาย ฝากแฟนได้หมดเลยจ้า มีทั้งของ rare เห็นบ้างไม่เห็นบ้างครับผม ราคาถูกแพงว่ากันไปนะจ๊ะ ต่อรองได้มีลดมีแถมมีแจกจ้า ของเล่นมีเข็มขัดอุลตร้าแมนไรเดอร์เซนไต อ่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆอีกมากมายไว้เล่นกับของเล่นทุกชิ้นได้หมดครับผม หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธ ปืนดาบ มีดพร้าเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ของเล่น <laughs> หาว่าเป็น ร้านค้าอาวุธไม่ใช่นะจ๊ะ ถ้าสนใจก็กดสั่งดูโค้ดดูร้านค้าดูราคาส่วนลดหน้าร้านได้เลยครับ มีส่วนลด ราคาอยู่ครับผม
ได้ใน TikTok เลยครับ
ถ้าสั่งแล้วร้านจะจัดส่งให้อีกวันถัดไปครับผม หรือสามารถดูไลฟ์ได้สดได้ครับผม ไลฟ์ทุกวันพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ ช่วงเย็นๆจ้า หรือบางทีก็เป็นช่วงบ่ายแล้วแต่อารมณ์ครับผม
หรือกดสั่งในตะกร้าก่อนก็ได้ครับ
ชอบกดไลค์ใช่ กดแชร์กดติดตาม
Thank you very much จ้า
ขอบคุณครับ จำหน่ายของเล่น ดี เอ็กซ์ เซนไต ไรเดอร์ อุลตร้าแมนสอบถามเพิ่มเติมได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับ